You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Story.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจนะครับรวมถึงเรื่องราวทางธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story สำหรับใน อี พี นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินชั้นนำนั่นก็คือ Boeing นั่นเองในเรื่องของ Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมการบินที่ถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่เปลี่ยนวิถีชีวิตการเดินทางของมนุษย์เราไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจสำหรับ Boeing หนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินพาณิชย์ที่โดดเด่นที่สุดในยุคปัจจุบันแต่ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่สนใจในธุรกิจการสร้างเครื่องบินสำหรับสายการบินเชิงพาณิชย์เลยด้วยซ้ำซึ่งต้องบอกว่าในช่วงหลายปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองหลังจากที่อุตสาหกรรมของสหรัฐเนี่ยกำลังปรับเปลี่ยนใหม่สำหรับการผลิตเครื่องบินเพื่อตลาดการพาณิชย์แต่ทาง Boeing เองเนี่ยกลับเน้นเป็นผู้ผลิตเครื่องบินทหารเป็นหลักเครื่องบินชื่อดังอย่างเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ที่มีชื่อเสียงและเรือบรรทุกคู่หูของพวกเขาเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าบริษัทยักษ์ใหญ่จากซีแอตเทิลเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีเครื่องบินเจ็ตแต่สำหรับสายการบินที่ใช้เครื่องบินไอพ่นมันไม่สามารถนำมาใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ต้องบอกว่าการเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีเจ็ตจะต้องมีการลงทุนจำนวนมากที่สามารถสร้างผลกำไรได้ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นักบินพลเรือนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เครื่องบินเครื่องยนต์ลูกสูบที่มีเสียงดังอึดอัดและเคลื่อนไหวช้าตัวอย่างเช่น Douglas ดี ซี หก Boeing สามเจ็ดเจ็ด หรือ Lockheed Constellation แต่ต้องบอกว่า Boeing เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีในการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตที่ตอนนั้นเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามากๆนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะทำให้เกิดกรณีดังกล่าวสำหรับสายการบินเชิงพาณิชย์ต้องบอกว่าสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยยักษ์ใหญ่ทางด้านการบินเนี่ยพบกับความล้มเหลวทางด้านการเงินเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอย่าง Clipper Stratocruiser หรือ Stratoliner นะครับซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนั้นเนี่ย Boeing เองเนี่ยก็ไม่มี ดี เอ็น เอ ที่ถูกต้องนักในการขายให้กับลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบทหารเพราะเขาเนี่ยไม่สนใจตลาดเครื่องบินพาณิชย์สายการบินเนี่ยถือเป็นลูกค้าแต่ว่าพนักงานขายของ Boeing เนี่ยไม่ได้รับการยอมรับแต่อย่างใดนะครับมีประวัติที่แย่มากๆและวิศวกรก็มองว่านักรบเนี่ยไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวที่โดยสารในเครื่องบินพาณิชย์นั่นเองในสายตาของสายการบินอย่าง Douglas Aircraft ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Boeing ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งที่ทำธุรกิจตรงข้ามกันเลยนะครับเพราะว่าทางฝั่ง Douglas Aircraft เนี่ยโฟกัสไปที่เครื่องบินพาณิชย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา ดี ซี สาม นะครับที่สร้างโดย Douglas Aircraft เนี่ยมีรูปร่างกำยำครองตลาดทางเดินอากาศเชิงพาณิชย์มานานหลายปีผู้บริหารสายการบินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดกับ Douglas Aircraft ซึ่งเครื่องบินเนี่ยถูกผลิตในเมืองซานตาโมนิกานะครับสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยในสายการบินต่างๆเนี่ยมีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักคนในโบอิ้งซึ่งเป็นบริษัทที่เน้นสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเท่านั้นแน่นอนว่าความไม่คุ้นเคยกับลูกค้าเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นแค่อุปสรรคเท่านั้นโบอิ้งต้องเผชิญกับความท้าทายเมื่อพิจารณาถึงการเข้าสู่ตลาดเครื่องบินโดยสารเชิงพาณิชย์สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในเวลานั้นเนี่ยเครื่องบินสาธารณะที่บินอยู่ได้รับความหวาดกลัวจากเครื่องบินไอพ่นหลายลำที่ผลิตโดยเดอะฮาวิลแลนด์ของสหราชอาณาจักรซึ่งต่อมาโคเมตของเดอะฮาวิลแลนด์เนี่ยก็กลายเป็นเครื่องบินพาณิชย์ลำแรกที่บินเส้นทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกตามกำหนดเวลาได้สำเร็จซึ่งเมื่อโคเมตได้เกิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ การตัดสินใจใดๆที่ผู้โดยสารจะยอมรับเครื่องบินไอพ่นจะเกี่ยวข้องกับการโน้มน้าวใจผู้โดยสารให้มากพอๆกับสายการบินเองซึ่งกล่าวอีกในหนึ่งก็คือทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับ Boeing ก็คือการยึดติดกับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยกองทัพอากาศสหรัฐและกองทัพอากาศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยที่เป็นพันธมิตรกับอเมริกากำลังต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือบรรทุกน้ำมันของ Boeing ในการขยายสงครามเย็นที่กำลังเกิดขึ้นในยุคนั้นซึ่งทำให้ Boeing เนี่ยสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้แต่นั่นคงไม่ใช่แผนการของบิลอัลเลนนะครับประธานบริษัทหลังยุคสงครามของ Boeing วัฒนธรรมของ Boeing เนี่ยเป็นสิ่งที่คนงานชอบทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และรักการผจญภัยเช่นการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ดีที่สุดเร็วที่สุดและแม่นยำที่สุดในโลกด้วยจิตวิญญาณนั้นเนี่ยอัลเลนก็ได้ทำการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่โดยเป็นการเดิมพันต่ออนาคตของบริษัทในธุรกิจการบินเชิงพาณิชย์อัลเลนเนี่ยได้จบการศึกษาจากโรงเรียนกฎหมายจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับซึ่งเคยร่วมงานกับ Boeing ในฐานะที่ปรึกษาของบริษัทอัลเลนเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอให้เป็นประธานของ Boeing ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะเขาคิดว่าวิศวกรเนี่ยควรที่จะบริหารบริษัทมากกว่าเขาอย่างไรก็ตามเมื่อเขาได้ถูกชักชวนให้เข้าทำงานอัลเลนคือความจำเป็นในการเป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ใหม่ของ Boeing ตัวเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าผู้บริโภคเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วและความสะดวกสบายในการเดินทางด้วยเครื่องบินและการเติบโตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในภาคพลเรือนของเศรษฐกิจโลกที่กำลังเฟื่องฟูและที่สำคัญที่สุดก็คือในตลาดการบินเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกานั่นเองอัลเลนมั่นใจว่าความเชื่อมั่นของเขาเนี่ยยินดีที่จะเสี่ยงกับอนาคตทางการเงินของ Boeing ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยเขาได้ชักชวนคณะกรรมการบริหารของ Boeing ให้ลงทุน สิบหก ล้านดอลลาร์ในสิ่งที่จะกลายเป็น Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตไลเนอร์เชิงพาณิชย์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกลำแรกของสหรัฐและเครื่องบินที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของ Boeing ไปตลอดกาลต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรชัดเจนในความมุ่งมั่นของอัลเลนที่จะผลักดันให้เกิด เจ็ด ดศูนย์เจ็ด และข้อบกพร่องของ Boeing ในตลาดสายการบินพลเรือนเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่สำคัญ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเมื่อมองดูในตลาดของตลาดการบินเนี่ยแทบจะไม่มีความต้องการเครื่องบินเจ็ตในเวลานั้น สายการบินเนี่ยต่างไม่สนใจนะครับ แล้วก็ Boeing เนี่ยมีโอกาสที่แท้จริงในการขยายธุรกิจกับกองทัพอากาศเพียงเท่านั้น ต้องบอกว่าปัญหาความต้องการเป็นเรื่องจริง เมื่อ เจ็ดสี่เจ็ด ลำตัวกว้างของ Boeing เปิดตัวในอีกกว่าทศวรรษต่อมา บริษัทได้รับคำสั่งซื้อจาก Pan Am World Airways ก่อนเริ่มการผลิตด้วยซ้ำด้วย เจ็ดศูนย์เจ็ด ของ Boeing ซึ่งตัวเลยเนี่ยเพียงแค่เดิมพันว่าถ้าบริษัทสามารถผลิตได้ลูกค้าก็จะซื้อมันอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นการเดิมพันที่สูงมากต่ออนาคตของบริษัทในตอนนั้น อัลเลนใช้เงิน สิบหก ล้านดอลลาร์ที่คณะกรรมการจัดสรรเพื่อสร้างต้นแบบที่เรียกว่า Dash แปดสิบ นะครับ ซึ่งยังคงใช้เป็นต้นแบบของเรือบรรทุกน้ำมันเจ็ต ซึ่งณจุดนี้เองที่ Boeing ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐโดยบริษัทได้รับคำสั่งซื้อล่วงหน้าสำหรับเรือบรรทุกน้ำมันจำนวนหนึ่งจากกองทัพอากาศ ซึ่งช่วยปรับการลงทุนใน Dash แปดสิบ ข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยยังเป็นการช่วย Boeing ในเวลาที่จำเป็นเพื่อให้เหล่าสายการบินเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่ที่ใช้โมเดลว่า Dash แปดสิบ นั่นเอง ซึ่งสุดท้าย Dash แปดสิบ เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ด ซึ่งเมื่อเครื่องบินพร้อมที่จะเปิดตัว Boeing ก็พบอุปสรรคอีกครั้งเพราะในขณะเดียวกัน Douglas Aircraft เนี่ยได้พัฒนาเครื่องบินเจ็ตไลเนอร์ในรุ่น ดี ซี แปด ซึ่งจะมีความสามารถคล้ายกับ เจ็ดศูนย์เจ็ด และเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มการแข่งขันในอุตสาหกรรมการบินที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ สายการบินต่างๆเนี่ยทำการสั่งซื้อก่อนนะครับกับดักลาส เพราะรุ่นนี้เนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงที่มีความกว้างกว่ารุ่นต้นแบบของ เจ็ดศูนย์เจ็ดถึงหนึ่ง นิ้ว ซึ่งในการเดิมพันครั้งใหญ่อีกครั้งสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพงอยู่แล้ว Boeing ได้ปรับดีไซน์ใหม่ให้ เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยกว้างกว่า ดี ซี แปด นะครับ ซึ่งช่วยให้ Boeing เนี่ยได้รับคำสั่งซื้อครั้งแรกจาก Pan Am ต้องบอกว่า เจ็ดศูนย์เจ็ด ของ Boeing เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ผู้โดยสารสายการบินเนี่ยไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน เครื่องบินที่กลายมาเป็นแกนนำในการบินระยะไกลของ Pan Am และสายการบินอื่นๆทั่วโลกนะครับ โดย เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยมีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ฟุต มีปีกกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ฟุต และบินได้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไมล์ทะเล ซึ่งการให้ผู้โดยสารสายการบินเนี่ยเขียนเช็คเพื่อซื้อเครื่องบินของ Boeing เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ว่าการโน้มน้าวใจผู้โดยสารให้ขึ้นเครื่องก็ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน Boeing ได้เปิดตัวแคมเปญโฆษณาสิ่งพิมพ์และออกอากาศทางทีวีที่เน้นความปลอดภัย ความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการโดยสารผ่าน Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด สโลแกนสำหรับโฆษณาที่น่าจดจำก็คือใช้เวลาเพียง เจ็ด ชั่วโมงเพื่อปัดฝุ่นภาษาฝรั่งเศสของคุณ เป็นการใช้การโฆษณาแบบธุรกิจกับผู้บริโภคอย่างมีวิสัยทัศน์สำหรับผลิตภัณฑ์แบบ บี ทู บี หรือ Business to Business นั่นเอง ซึ่งวลีดังกล่าวเนี่ยได้ฝังเข้าไปในหัวของเหล่าผู้บริโภคนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าไม่ใช่ Boeing เนี่ยเหล่าผู้บริโภคก็จะไม่ไปนะครับ เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการเดิมพันก้อนโตนะครับ ด้วยการสนับสนุนการลงทุนทั้งการโฆษณารวมถึงการลงทุนในส่วนของเครื่องบินเพิ่มเติมนะครับแต่ต้องบอกว่าเครื่องบินเจ็ตของสหรัฐเนี่ยไม่ใช่เครื่องแรกนะครับที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในเชิงพาณิชย์ British Overseas Airways Corp เนี่ยได้บินครั้งแรกจากลอนดอนไปนิวยอร์กเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด ตามด้วย Comet โฟร์ นะครับ แต่ต้องบอกว่า Pan Am เนี่ยกลายเป็นผู้ตามที่รวดเร็วที่สุด และท้ายที่สุดก็เป็นผู้ที่เหนือกว่าเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ โดยการเปิดตัวครั้งแรกของ เจ็ดศูนย์เจ็ด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลา สาม สัปดาห์หลังจากเที่ยวบินแรกของ British Overseas Airways ที่นั่งชั้นหนึ่ง ขายที่ราคา ห้าร้อยห้า ดอลลาร์ ด้านหลังของเครื่องบินเนี่ยขายที่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ด้วยกระแสลมที่พัดแรงทำให้เที่ยวบินของ Pan Am ซึ่งขนานนามว่า Clipper อเมริกาเนี่ยหยุดเติมน้ำมันในนิวฟันแลนด์ แต่เมื่อเครื่องบินแตะลงที่สนามบินในเมืองปารีสใช้เวลารวม แปด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที หลังจากออกจากนิวยอร์ก ยุคใหม่ของการบินพลเรือนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเอง ต้องบอกว่า เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมมากพอๆกับยานพาหนะขนส่งอื่นๆ ประธานาธิบดีสหรัฐทุกคนเนี่ยตั้งแต่ไอเซนฮาวไปจนถึงโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบินด้วยเครื่องบิน Air Force One ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ เจ็ดศูนย์เจ็ด ทั้งหมด การเข้าสู่ตลาดการบินพาณิชย์ของ Boeing เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ในปีต่อๆมาเนี่ย Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ที่มีลำตัวกว้างได้เข้ามาครองตำแหน่งการเดินทางระยะไกลแทน ส่วนรุ่น เจ็ดสามเจ็ด ที่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องบินของสายการบินทั่วโลก ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้และประหยัดค่าใช้จ่าย ซึ่งมีชิ้นส่วนอะไหล่มาตรฐานอยู่ทั่วไปนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นี่เองนะครับก็ทำให้ Boeing เนี่ยกลับสู่รากฐานของธุรกิจการบิน และเป็นการเตือนความจำว่า เจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้กับบริษัท และพลิกโฉมประวัติศาสตร์การบินนับจากวันนั้นเป็นต้นมานั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Boeing เจ็ดศูนย์เจ็ด ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเรื่องราวนักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ